บันไดสามแบรนด์แต่ละแบรนด์ต่างกันยังไง บันไดนิวคอน บันไดบาโก้ และบันไดตานกนางแอ่นทรงเอ เหมือนกันตรงที่ฐานบันไดมียางรองกันลื่น ผลิตจากโพลิเมอร์ ช่วยต้านกระแสไฟฟ้า ผลิตจากอลูมิเนียมรุ่น หกศูนย์หกสาม ค่ะ บันไดนิวคอน และบันไดตานกนางแอ่น ความหนาของอลูมิเนียมจะเหมือนกันจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลค่ะ แต่ความหนาของบาโก้ ความหนาจะแตกต่างกันจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด มิลค่ะ บันไดบาโก้ และบันไดตานกนางแอ่น จะเหมือนกันตรงที่รับน้ำหนักได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม แต่บันไดนิวคอนจะแตกต่างกันตรงที่รับน้ำหนักได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมค่ะ บันไดตานกนางแอ่น มีมาตรฐานเลขมก หกหกศูนย์ สองห้าสองเก้า ค่ะ บันไดทั้งสามแบรนด์นี้ขึ้นลงได้ทางเดียว แข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิมค่ะ ขึ้นสูงไม่สั่น ไม่หวั่นนะจ๊ะ